อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า JoJo The Bizarre Adventure นั่นเอง ซึ่งยังเป็นฉบับ beta อยู่ด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของชาวแบบ JoJo The Bizarre Adventure แบบนี้เนี่ยเป็นแบบของคนไทยด้วยนั่นเองนะ ก็อยากจะให้เราเนี่ยมาทำการรีวิวให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะ ว่าแบบนี้เนี่ยวิธีการเล่นแล้วก็วิธีหาพวก stand หรือว่าธนูอะไรอย่างนี้วิธีการหายังไงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูระบบด้วยนะว่าจะเป็นอะไรยังไงด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแบบนี้เนี่ยมีในส่วนของกิจกรรมคริสต์มาสด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชม ไม่ธรรมดานะคะคริสต์มาสอีเวนต์เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ Limited Stand ด้วยนั่นเอง โอเค ในส่วนของแบบนี้เนี่ยเข้ามาในตัวเกมนะคะ ก็จะมีในส่วนของหน้าต่างตรงนี้เลย จะมีระบบ Story Mode เนาะสามารถกดเข้าไปได้ Steel Ball Run เนี่ยอาจจะต้องรอเร็วๆนี้เนาะ Trading Hub ก็ยังปิดอยู่นะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ย Create เนี่ยน่าจะเป็นการสร้างห้องหน้าเองนะคุณผู้ชม Change Code นี่น่าจะใส่โค้ดได้ตรงนี้ จอนี่น่าจะเป็นรหัสห้องหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ หรือว่าเราเนี่ยจะจอยเพื่อนเข้าไปก็ได้เนาะ สามารถใส่ชื่อเพื่อนตรงนี้ได้เลย อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของแบบนี้เนี่ยรองรับผู้เล่นบนมือถือหรือเปล่า ยังไม่รองรับในตอนนี้นะคะคุณผู้ชม ก็ยังรองรับบนแค่ PC only เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าจะรองรับบนมือถือเนี่ยเร็วๆนี้เนาะ ก็สามารถมาติดตามผลงานกันได้เลยนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมากดตรง Story Mode ดูกันเลยนะว่าจะเป็นอะไรยังไงนั่นเองนะคุณผู้ชม โอเค 3 2 1 กดเข้าไปเลย โอเค มีหน้า loading อย่างนี้เข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็โอเค โอเคนะคะ ทุกคนก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็ดูสิคุณผู้ชมจะมีในส่วนของโจเซฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่โอเคเดี๋ยวเราจะลองคุยกับโจเซฟดูนะคุณผู้ชมยังเป็นฉบับเวอร์ชัน beta อยู่เดี๋ยวเราจะมาทำการอธิบายปุ่มกดด้วยละกันเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำการอธิบายระบบก่อนนิดนึงละกันนะคะ อย่างปุ่มเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็อย่างเช่นปุ่มแรกที่สำคัญก็คือปุ่ม M เนาะจะเป็นการเปิดเมนูขึ้นมา ซึ่งเมนูเนี่ยจะมีการตั้งค่า Inventory แล้วก็ที่เป็นรูปร้านค้าตรงนี้เลย การตั้งค่าเนี่ยก็จะสามารถเปิด Fast Mode ได้ก็คือปรับภาพได้อะไรประมาณนี้ เวลาปิดก็กดตัว M เนาะ ต่อมาก็จะเป็น Stand Storage ตรงนี้นะคะ นี่โอเคเนาะ ต่อมาจะเป็นตรงนี้เลย Arrow ซึ่งเราเนี่ยสามารถซื้อ Arrow ได้ด้วยนะคะ ราคา 50 Robux เนาะในส่วนของตรงนี้นะ อ่ะโอเค ต่อมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบสนามผู้เล่นที่มี Stand กับไม่มี Stand นะคะ Standless Key หรือว่าผู้เล่นที่เป็น Standless ตัวเปล่าเนี่ยก็จะมีปุ่มให้เราโจมตีอยู่อย่างเช่น M1 เป็นการคลิกโจมตีปกตินะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ต่อมาจะเป็น Skill E นะคุณผู้ชม เหมือนเป็นการพุ่งแล้วก็โจมตีใส่เนาะ ส่วนสกิล R ก็จะเป็นการพุ่งไปเหมือนพุ่งผลักโจมตีแรงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สกิล Z จะเป็นการนี่ต่อยโจมตีแล้วก็มีแอนิเมชันอย่างนี้ด้วยนั่นเอง อ่ะโอเคนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Double W เนี่ย หรือว่า Double W เนี่ย W สองครั้งอะก็จะเป็นการสปิริตนั่นเองนะหรือว่าเป็นการวิ่ง นี่ประมาณนี้เลยนี่ อ่ะโอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของปุ่มที่มี stand แล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่มีปุ่ม stand เอ้ย ใครที่มี stand เนี่ยก็สามารถกดปุ่มได้ตามนี้เลยจะมีปุ่ม Q ปุ่ม E ปุ่ม R ปุ่ม T ปุ่ม H ปุ่ม J ปุ่ม F แล้วก็ปุ่ม V นั่นเอง ในส่วนของระบบ Quest นะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนั่นเองนะคะ จะมี Yellow Quest นั่นเองหรือว่าตรงนี้เนาะซึ่งจะเป็น Story Quest นั่นเอง สามารถคุยได้นะคุณผู้ชม ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Blue Quest จะเป็นที่ set spawn นั่นเองนะ เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับโจเซฟก่อน ชึบโจเซฟ can you help me find โจทาโร่ช่วยฉันตามหาโจทาโร่ได้หน่อยได้หรือเปล่านะคะโอเค ได้เลยโจทาโร่ก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค thank you มากโจเซฟบอกมาอย่างนี้นะคะ Hello hello โอเค มาเดี๋ยวเราจะวิ่งไปเลยแล้วกันนะคะ ไปรับ quest กันดีกว่าเนาะชรึบนี่วิ่งอาจจะ lag ๆนิดนึงนะ เพราะว่ายังเป็นฉบับ beta อยู่ เออ โอเคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูดีเข้ามาตรงนี้ก็จะมืดๆโอเค คุยดูสิสวัสดีโจทาโร่ Thank you so much นะคะก็ให้ต่อไปให้เราตามหาอับดุลแทน โอเคแน่นอนเลย โอ้โห โยนหน้าที่ให้เราเฉยเลยนะคะ มาคุยกับอับดุลต่อนะคุณผู้ชมนี้ว่าไงคุณอับดุล อับดุล are you help โจทาโร่ฉันช่วยโจทาโร่อยู่หรือเปล่า ใช่แล้ว Yareyaredaze นะคะ Go talk to คาเคียวอิน มีโอเคเอาคาเคียวอินทำไม <laughs> หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็เสร็จก็จะว้ามาที่ TPA City นะคะ โอเค ที่ set spawn ถูกไหมหน้าตานี่คือแบบน่ากลัวมาก ก็คือต้องคลิกเนาะ โอเค แล้วต่อไปก็จะต้องคุยกับคาคิวอิน มานี่นี่คาคิวอินให้เราทำอะไรอะชารุปคาคิวอิน let's kill Dio โอเค โอ้โห โยนหน้าที่ให้เราไปฆ่า Dio ซึ่ง Dio อยู่ตรงนี้ นะฮะ โอเค thank you อยู่ดีๆก็ <laughs> โยนหน้าที่มาให้เราเฉยเลยนะ โอ้โห จบแล้วคุณผู้ชม hello hello โอเค ไหนลองดูดิบรรยากาศจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่บรรยากาศก็ถือว่าแบบ โอเคอยู่นะ แต่มันจะ lag ๆนิดนึงเนาะคุณผู้ชม มันก็ lag กระตุกอยู่อะไหนดูสิระบบตรงนี้เนี่ยก็จะมีตรงชื่อของเราแล้วก็เลือดของเราด้วยนะ เลือดเรามีอยู่ด้วยกันประมาณ 300 แล้วนะคุณผู้ชม เออ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะในแบบนี้เนาะ บรรยากาศดีโอจะอยู่ตรงนั้นนะคะ เราสามารถต่อยด้วยมือเปล่าได้หรือเปล่า มานี่ดีโอ ขอลองทดสอบในส่วนของการเป็นสแตนเลสแบบปกติดูหน่อยสิ ตรงนี้มี มีคาคิวอินนั่งอยู่นะคะ เราสามารถไปคุยได้เลยหรือเปล่าอะ ขอคุยดูก่อนนะคะคุณผู้ชม สวัสดีคาคิวอิน ไหนดูสิอ๋อ Are you okay? No, I'm gonna die. Let's find the old school and use it. See ya player แล้วก็เอือตายเรียบร้อยฮะ โอเคนะเรียบร้อย ตอนนี้ค่ะฮิอินได้เดสมอลเล่ไปแล้ว แล้วคือ โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาลองฆ่าดีโอดูนะฮะ โอ้โห รู้สึกได้ว่าคอมเราเหมือนจะกระตุกด้วยนะ ขออนุญาตปรับเป็น fast mode ละกัน fast mode ก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมภาพก็จะดูแบบอย่างนี้เลย skill E ก่อนเลยละกันนะคะดีโอยากไหม นี่แน่ต่อยไปเป็นยังไงล่ะ ดีโอมาที่ดี เก่งนักหรอ เลือดเราดีด้วยนะคะคุณผู้ชมเลือดเราดีด้วย อะ เดี๋ยว เดี๋ยว ดีโอไปไหนอะ <laughs> เดี๋ยวนะดีโอหาย อ้าว นี่คือเราทำเกมเขาพังเหรอ หรือว่ายังไงนะคุณผู้ชมคือดีโอหายไปแล้วนะเรียบร้อย โอ เค
ザ・ワールド。
คือเอาจริงๆแล้วคือที่เสียงดีโออยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ <laughs> มันหายไปอันนี้คือเราไม่เกี่ยวนะคะไปดีกว่า ขึ้นสิ โอเค เราไปกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ดีโอก็ได้ตายหายไปจากแบบนี้เป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลองสำรวจ map ดูก่อนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แบบนี้เนี่ยวิธีการหา arrow ก็ไปถามจากคนที่แนะนำแบบนี้มาให้นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการยืน AFK นะคะ เป็นจำนวนเวลาใน 30 นาทีนั่นเอง ซึ่งมันเนี่ยจะออกมานั่นเอง ซึ่งจะอยู่ตรงแถวบริเวณต้นไม้นะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้า arrow นั่นเองเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการกดตัว M ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้งานในส่วนของ arrow นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้า arrow เนี่ยจะเป็นรูปแบบของกระดาษนะ แล้วก็ในส่วนของแบบนี้เนี่ยมีในส่วนของบอส ซึ่งจะมีบอสอยู่ด้วยกัน 2 ตัว จะมี Dio กับ Santa Dio นั่นเอง ซึ่งมันเนี่ยจะทำการ drop ในส่วนของหัวกะโหลกนั่นเอง ซึ่งในส่วนของหัวกะโหลกนะคะ เราจะสามารถใช้ได้กับ Shadow the World ด้วย แล้วก็ในส่วนของ Santa เนี่ย Santa Dio นะจะ drop ในส่วนของ Snow Arrow แล้วเราเนี่ยก็จะได้รับมาในส่วนของ Stand ที่เป็น Limited นะคะ ประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลองสำรวจดูไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะว่าเวลาเซิร์ฟเวอร์ 30 นาทีหรือยัง อยู่บริเวณต้นไม้ถูกไหม ไหนดูดิ เออ เดินอยู่เวลา แต่เราก็เดินได้นะโอ้ย epic เหมือนกันนะเนี่ย โอเค อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ แบบนี้ เฮ้ย arrow arrow เจอแล้ว มานี่เลย เวลา 30 นาทีแล้วสินะ ชรึบ หยิบมาแล้วค่ะอ้าว เดี๋ยวนะ โอเค ต้องกดค้างไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองปักดูกันนะคะ ว่าจะได้มาเป็นตัวอะไรเนาะ 3 2 1 ชุบ นี่แหละเฮือตายท่า epic มากค่ะคุณผู้ชม เราได้มาเป็นในส่วนของ The World นะคะโอเค เป็น The World นะคุณผู้ชมตัวนี้ แล้วเราเนี่ยจะต้องไป reset stand ตรงไหนอะไม่มีโลกาก้าโฟถูกไหมน่าจะมา reset ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ปะวะ เดี๋ยวนะ ต้องขออนุญาตลองดูหลาย ๆ ระบบนะคะ ส่วนการรีนี่คือไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่ารียังไงชึบหมุนตัวต้องตาย เออ เอ๊ะ หรือว่าเราเปลี่ยน arrow ได้เลยหรือเปล่า เออ โอเค แต่เราจะลองดูนะคะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยน arrow ได้เลยหรือเปล่านะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนอันนี้เลยอะอันนี้ขาวๆนี่คืออะไรอะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นในส่วนของ Stand the World นะ เออ หยุดเวลา มีอะไรไหมไม่มีเนาะ เมื่อกี้เราไปเอา arrow มาจากไหนอะน่าจะหายไปแล้วนะคะ ก็ต้องรอมันเกิดใหม่อีกที งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลอง skill ต่างๆ เลยละกัน กับไอ้เจ้า dummy นะคะ แบบนี้มี dummy ให้เราทดสอบด้วย ในส่วนของ skill เนี่ย skill Q เนี่ยจะเป็นการ summon stand ออกมานะคะ skill E เออ ประมาณนี้ โดนไปแล้วเลือดไหลเป็นน้ำเลย เรียบร้อย เป็นไงเรียบร้อยเจ้า dummy เลือดกลับมารีด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็น skill R น่าจะเป็นการต่อยหนัก นี่ต่อยหนักไปไปที่เรียบร้อย อ่ะให้ดูสักรอบนึง skill R skill R cooldown ต้องรอ cooldown สักพักหนึ่งนะคะคุณผู้ชม นี่แน่ประมาณนี้ ต่อมาจะเป็น skill T skill T นะฮะ โห อยู่เวลา T นั่นคือแบบอยู่ตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชม <laughs> อ่ะโอเค เฮ้ย arrow เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว arrow เกิดตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว arrow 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 ไปเก็บ stand กันเนาะ arrow อ่ะฮีนี่ไง snow arrow อ่ะเดี๋ยวนะ แล้วเราได้มาจากไหนวะ เฮ้ย เปลี่ยนได้ไหมแม่ เฮ้ย แล้วเราจะเปลี่ยน stand ยังไงอะ เราเปลี่ยน stand ยังไงอะคุณผู้ชม แบบนี้รี stand ไม่เป็นแฮะ เอ้ย โอเค แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาทำการรีต่อนะคะ skill T มั้ง skill อ่ะ มีคนบอกข้อมูลเหรอ skill E barrage skill R heavy skill T เป็นการปาดาบนะคะ แล้วก็ skill F เนี่ยเป็นการหยุดเวลา โอ้โอเค โอเค โอเคอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนทางผู้สร้างจะอยู่ในเกมด้วยเนาะ อ่ะ โอเคฮะเดี๋ยวเราทำการลองดู skill F ดูนะคะคุณผู้ชม
ザ・ワールド
นี่
時は止まった。
เป็นไง หยุดเวลาไปหนึ่งทีนะฮะ เออ โอเคอยู่ แล้วประเด็นคือมันรี stand ยังไงมาแบบนี้
時は動き出す。
อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเข้ามาแล้วก็คือแบบผู้สร้างเขาอยู่เลยนะ อันนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ด้วยเนาะ เออ โอเค skill อื่นๆก็มีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็สามารถมาลองทดสอบได้ ยังเป็นฉบับ beta อยู่นะคะ ต้องบอกไว้ก่อน เอ มารี stand ยังไงวะ มารี stand ยังไงอะแบบนี้มีโลกาก้าฝุ่นไหมอะชึบ รี รี ตายของจะหายไหม ตายของจะหายไหมไม่รู้ แต่ต้องรีก่อนนะคะ ชึบ โอเค เราตายแล้วของจะหายไหม <laughs> นะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นะคะ ก็คนนี้จะเป็นผู้สร้างนะคะ คุณผู้ชมอยู่ดีก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะคะ อยู่มานานแล้วแหละ แต่เราเพิ่งเห็นนะคะว่าผู้สร้างอยู่ด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ ในส่วนของแบบนี้ยังเป็นฉบับ beta อยู่นั่นเองนะคะ ก็โอ้โห แบบนี้คือมีโลกาก้า fruit นะคะ นี่ โอ้โห แล้วก็เหมือน <laughs> แอดมินเขาจะให้ของเรามานะคะ เมื่อกี้ก็ให้มาในส่วนของโลกาก้า fruit ให้เราดี แล้วก็ในส่วนของ arrow เนี่ย อันนี้คุณผู้ชมเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ก็เป็น arrow ที่ก็ drop ขึ้นมาจากแอดมินนะคะ คุณผู้ชมประมาณนี้เลยนะ นี่ อ่ะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง โอ้โห นี่คือหน้าตาของ The Old School ถูกไหมนี่ อ่ะ แล้วก็ fruit หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ arrow สามารถหาได้จากใต้ต้นไม้เลย อ่ะ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม